ชายชาวญี่ปุ่นฟ้องชนะรับ ยี่สิบเอ็ด ล้าน หลังลื่นล้มบนพื้นเปียก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า เป็นเรื่องราวของชายชาวญี่ปุ่นวัย หกสิบ ปี ที่ได้เข้าไปช้อปปิ้งที่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในจังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่น แล้วปรากฏว่าเขาได้ลื่นล้มบริเวณแผนกผัก แน่นอนว่าหากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในประเทศของเรา เราก็คงจะต้องรีบลุกขึ้น และยิ้มแก้เขินไปเป็นแน่แต่ไม่ใช่กับชายชาวญี่ปุ่นรายนี้ เพราะเขาได้ยื่นฟ้องพร้อมทั้งกล่าวโทษว่าที่เขาลื่นล้มนั้นก็เพราะว่าพื้นในบริเวณดังกล่าวเปียกน้ำจากการฉีดพรมผักกาดหอมให้มีความสด อุบัติเหตุดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เขามีอาการบาดเจ็บยืดยื้อและสูญเสียรายได้ ซึ่งจากกรณีที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ทางศาลแขวงโตเกียว ได้ตัดสินใจให้ทางร้านจ่ายเงินชดเชยกับเขาเป็นจำนวนสูงถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านเยน หรือประมาณ หกจุดสามหก ล้านบาทโดยผู้พิพากษาแขวงได้กล่าวว่าร้านควรจัดการกับน้ำที่เปียกบนพื้นให้เรียบร้อย ก่อนที่ลูกค้าจะเดินในบริเวณดังกล่าว เพราะอาจเกิดอันตรายแก่ผู้ใช้บริการได้ ทั้งนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าทางซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้จะยื่นอุทธรณ์ตัดสินหรือไม่